มาเถอะมา มาเถอะมา มาเร็วมาเล่นขายของกัน มีรถตุ๊กตาตัวต่อสร้างสรรค์และยังมีสินค้ามากมาย มาเถอะมา มาเถอะมา มาเร็วมาเล่นขายของกัน มีรถตุ๊กตาตัวต่อสร้างสรรค์และยังมีสินค้ามากมาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ดีใจจังเลยค่ะ เราได้พบกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวใกล้วันเปิดเทอมแล้ว เราก็จะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ แต่ตอนนี้เราพบกันได้ทางการเรียนออนไลน์ก่อนนะคะเด็กๆ สายแล้วค่ะเด็กๆ ทานอาหารเช้ากันหรือยังคะ แล้วอย่าลืมดื่มนมด้วยนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า คุณพ่อคุณแม่ไปซื้ออาหาร ขนม สิ่งของเครื่องใช้ที่ไหนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ที่ตลาดนั่นเอง ตลาดเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าหลากหลายชนิดเลยค่ะเด็กๆ มีทั้งของสด เช่น เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ และยังมีของแห้ง ได้แก่ หอม กระเทียม พริกแห้งค่ะ ตลาดมีหลายประเภทค่ะ มีทั้งตลาดสด ตลาดน้ำ แล้วก็ตลาดนัดค่ะ เด็กๆเคยไปเที่ยวตลาดนัดกันหรือเปล่าคะ แน่ครูจุ๋มเชื่อว่าเด็กๆจะต้องเคยตามคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของแน่ๆเลยค่ะ ตลาดนัดเป็นตลาดสดขนาดย่อมค่ะ ซึ่งขายสินค้าหลากหลายชนิดค่ะ มีทั้งอาหารที่ปรุงสำเร็จรูป อาหารคาว อาหารหวาน เสื้อผ้า ของใช้ แล้วก็ของเล่นค่ะ แต่ว่าตลาดนัดไม่ได้จัดขึ้นทุกวันนะคะ จะจัดขึ้นเป็นบางวัน เช่น จันทร์ พุธ ศุกร์ หรือว่าอังคาร พฤหัส เสาร์ หรือว่าบางเวลา เช่น เวลาเช้า หรือว่าเวลาเย็นค่ะ วันนี้ครูจุ๋มจะพาเด็กๆไปเที่ยวตลาดนัดกันค่ะ ไปไหมคะเด็กๆ ตลาดนัดของครูจุ๋มคือ ตลาดนัดหรรษาค่ะ เป็นตลาดนัดที่เด็กๆจะต้องชอบแน่ๆเลย คือตลาดนัดของเล่นค่ะ อยากไปไหมคะ ถ้าอยากไป ตามมาค่ะ พร้อมหรือยังคะ ตามมาเลยนะคะเด็กๆ
อุ๊ยเด็กๆคะครูจุ๋มลืมไปเลย เราไปไหนกันไม่ได้ค่ะตอนนี้ครูจุ๋มต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆครูจุ๋มมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ วันนี้ครูจุ๋มจะให้เด็กๆเล่นขายของเล่นกันค่ะ เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะ การเล่นขายของเล่น มีคนขายก็ต้องมีคนซื้อ แล้วก็ต้องมีสินค้า สินค้าอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้เงินจริงค่ะ เราจะใช้อะไร มีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ที่เราจะใช้แทนเงินกันค่ะวันนี้แอนแอน ฝาขวดน้ำนั่นเอง สีอะไรคะเด็กๆ สีฟ้า มีมูลค่า 5 บาทค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ ฝาสีขาว เราจะใช้แทนเงินนะคะ มีมูลค่า 10 บาทค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ ฝาสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินค่ะเด็กๆ ฝาสีน้ำเงินจะมีมูลค่า 20 บาทค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสินค้าของเรา จะมีอะไรบ้าง แล้วก็ ราคาเท่าไหร่ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาดูสินค้าร้านแรกกันเลย ขายตุ๊กตานั่นเอง เป็นตุ๊กตาที่ทำมาจากผ้าค่ะ นุ่มนิ่ม น่ารักค่ะ มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ มีตุ๊กตาเป็ด ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาลิง ตุ๊กตาหมู มีเพนกวินด้วยค่ะ ที่บ้านของเด็กๆ มีกันไหมคะ เชื่อว่าจะต้องมีเยอะแน่เลย แต่เอ๊ะ ร้านนี้ขายตุ๊กตา ราคาเท่าไหร่คะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ ฝาสีน้ำเงินค่ะ ราคา 20 บาทค่ะเด็กๆ สินค้าร้านต่อไปค่ะเด็กๆ โอ้โห สีสันสวยงามค่ะ เป็นบล็อกตัวต่อสร้างสรรค์นั่นเอง ที่บ้านเด็กๆมีไหมคะ บล็อกตัวต่อสร้างสรรค์ เล่นแล้วช่วยฝึกการคิดจินตนาการนะคะเด็กๆ ร้านนี้ขายสินค้าราคาเท่าไหร่นะ
ฝาสีขาว ราคา 10 บาทค่ะเด็กๆสินค้าร้านต่อไปของเรา เป็นร้านรถของเล่นค่ะ โอ้โห สีสันสวยงาม ร้านนี้ถูกใจ เด็กๆที่เป็นผู้ชายอย่างแน่ๆเลย โอ้โห แต่ว่าร้านนี้รถคันเล็กๆน่ารักมากเลย มีหลากหลายรูปแบบเช่นกันค่ะมีทั้งรถที่ทำมาจากพลาสติกแล้วก็รถที่ทำมาจาก วัสดุที่เป็นไม้ แล้วก็วัสดุที่ทำมาจากเหล็กค่ะ ราคาเท่าไหร่กันนะคันเล็กๆเนี่ย ฝาสีฟ้า ราคา 5 บาทใช่แล้วค่ะเด็กๆเรามาฟังกติกาในการเล่นกันก่อนดีกว่าค่ะ กติกามีอยู่ว่า ผู้เล่นจะต้องมีฝาขวดน้ำใช้แทนเงินเพื่อซื้อสินค้าค่ะ แล้วเด็กๆจำกันได้ไหมคะ ว่า ฝาสีฟ้านี้ ราคาเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ5 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ฝาสีขาวนี้ ใช้แทนเงินราคา 10 บาทค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ฝาสีน้ำเงิน ใช้แทนเงิน ราคา20 บาทค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ งั้น เรา ไปเล่นกันเลยค่ะ ร้านค้าเปิดแล้วค่ะเด็กๆอุ๊ยลูกค้าคนแรกมาแล้วค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ มีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เชิญค่ะ เลือกซื้อได้เลยค่ะ
โอ้โห
ของเล่นเยอะแยะเลยค่ะมีตุ๊กตา ราคา20 บาทค่ะ ต่อไปตัวต่อนะคะราคา10 บาท รถของเล่นราคา5 บาทค่ะสนใจชิ้นไหนคะ
โอ้โหน่ารักจังเลยค่ะ
5 บาทค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหมคะ
อุ๊ย
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ต้องซื้อ 2 ชิ้นนะคะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ซื้ออยากได้ค่ะอยากได้
ซื้อชิ้นไหนดีคะ
ซื้อชิ้นนี้ละค่ะ
ค่ะ5 บาทค่ะ
5 บาทนะคะ5 บาทสีอะไรเอ่
ส
ยี
ฟ้าค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ5 บาทนะคะ อยากได้อีกนะคะ ตัวนี้นะคะตัวอะไรคะ
รับตัวไหนคะ อุ๊ยตุ๊กตา
อืม
นุ่มนิ่มค่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ทำมาจากผ้านะคะ ราคา 20 บาทค่ะ
อืม อุ้ย
สีน้ำเงินค่ะ
20เลยเหรอคะ
20 ค่ะตัวนี้ใหญ่อะค่ะ
10 บาทไม่ได้เหรอคะ 10 บาทได้ไหมคะ
นิ่มด้วยค่ะ
โอ้ยอยากได้อยากได้
20 เลยค่ะ
โอ้ยแพงไปค่ะแพงไป
รับไหมคะ
ก็ได้ค่ะพอดีมีสีน้ำเงินนะคะ
ใช่ค่ะ
20 บาทใช่ไหมคะ
20 บาทค่ะ
ค่ะ อืมโอ้โหถุงใบเล็กถุงที่เตรียมมาก็ใบเล็กจริงๆเลยค่ะ
อุ๊ย เราไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะ ลดโลกร้อนค่ะ
อื
อันเนี้ยกอดไปก็ได้นะคะ
ม ค่ะ
ใส่ตะกร้าไปนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ วันหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมาใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เด็กๆคะ วันนี้จะต้องขายของดีอย่างแน่ๆเลย อุ๊ย ลูกค้าคนต่อไปแหละ มาแล้วค่ะ มาเร็ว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  ของเยอะแยะเลยนะคะ คุณหนูจะซื้ออะไรคะวันนี้
ของเล่นเยอะแยะเลย
ของมาใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ อุ๊ยตุ๊กตาตัวใหญ่ น่ารักนะคะ หรือว่าจะตัวต่อสร้างสรรค์ดีคะ รถก็มีนะคะ
เขาอยากได้
น้องอยากได้อะไรคะ
เขาอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นค่ะ
สีอะไรคะ น้องชอบสีอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ตาถึงนะเนี่ยตัวใหญ่ ราคา 20 บาทค่ะ
20บาท
น้องมีสตังค์20 บาทไหมคะ ใช้ ฝาสีน้ำเงินค่ะ 20 บาทค่ะ
สีน้ำเงินไม่มีค่ะ
สีน้ำเงินไม่มีแล้วน้องมีสีอะไรคะ สีฟ้า 5 บาท สีขาว 10 บาทค่ะ
มี สีฟ้าค่ะ
มีสีฟ้า งั้นก็ต้องใช้ 4 เหรียญค่ะ ถึงจะได้ 20 บาท
มีค่ะมีค่ะ 1 2 3
โอเคค่ะ
4
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
20 บาทค่ะ
เย้เย้
เย
เราได้ตุ๊กตากลับบ้านแล้ว
้ พอหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
วันนี้ สนใจสินค้าอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะจะไปนอน้กอดตุ๊กตาที่บ้าน
โอ ไม่มีถุงใส่ให้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะลดโลกร้อนค่ะ
ขอบคุณคะ
โอกาสห่น้าเชิญใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สนุกไหมคะเด็กๆ เล่นขายของ การเล่นขายของช่วยฝึกพัฒนาทักษะทางด้านการคิด จินตนาการ และยังช่วยฝึกพัฒนาทักษะทางด้านภาษาได้อีกด้วยค่ะ การเล่นด้วยกันต้องรู้จักการแบ่งปัน รู้จักการรอคอยตามลำดับก่อนหลังค่ะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ เมื่อเล่นเสร็จแล้ว เราจะต้องนำของเล่นมาเช็ดทำความสะอาด เพื่อที่เชื้อโรคจะได้ไม่มาสะสมอยู่ในของเล่นของเราค่ะ และเมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ไม่วางเกะกะ ถ้าเราวางไว้ทิ้งเอาไว้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะเด็กๆ เด็กๆคะ กิจกรรมเล่นขายของสนุกไหมคะ เด็กๆนำไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อย่าลืมล้างมือทุกครั้งหลังจากปฏิบัติกิจกรรมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ